สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แมตช์ที่เราจะมาเล่นนะ ก็คือแมตช์ Among Us นะครับ Among Us นะ คือแมตช์ที่เราต้องหาตัวคนร้ายได้นะครับ เอ้ย หาตัวฆาตกรให้ได้นะครับ วันนี้ก็จะมีฆาตกรปั่นป่วนพวกเราอยู่นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราก็จะไปสีแดงนะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เข้าไปใกล้อันนี้ครับ มันก็จะมีอันนี้ขึ้นนะ อันนี้ขึ้นนะครับทุกคน กดเข้าไปเลยนะทุกคน มันก็จะให้เราเปลี่ยนสี เอ้ย เปลี่ยนสีได้นะ มันเป็นสีชมพูแล้วกันนะ เอ้ย สีแดงแล้วกัน เพื่อความผมอยากเป็นฆาตกรนะ เฮ้ย เราไปใช้ราชสวนได้นะ แบบเฮ้ย นารูโตะคือคามุย คามุยมาแล้ว โอเคนะครับ เริ่มเกมเลย ยังไม่ได้เปลี่ยนทรงผมเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราเริ่มเกมกันเลย โอ้ ไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้วนะครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ครับ เราก็อยู่ในเกม อันนี้คือปุ่มโหวต แล้วก็กดอันนี้เลยนะครับ ถ้าจะโหวตนะ ตัวนี้เลยนะครับ แต่เรายังไม่โหวตนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ฆาตกรนะทุกคน ถ้าเราโดนฆ่าคือ นี่ครับ มันก็จะเป็นลูกศรแบบนี้ครับ หลายๆที่ให้เราเดินไปทำนะครับ กดตรงที่เหมือนโหวตเลยนะครับ กดเข้ามามันก็จะให้เราทำเควสสาย โอ้โห โอ้โห กดมา ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ตรงสายกันนะครับ ก็จะได้แล้วเควสหนึ่ง เฮ้ย มีคนฆ่า ผมว่าสีชมพู สีชมพูแน่นอน เพราะเมื่อกี้ผมเดินผ่านไป ใช่หรือเปล่าสีชมพู ผมว่าสีชมพูแน่นอนที่เดินผ่านไป หรือว่าอาจจะไม่ใช่สีชมพูก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมจำได้ที่ตัวที่มันเดินผ่านคือสีชมพูนะ ผมว่าสีชมพู แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะจำผิดก็ได้ โอเคนะครับ โอ้โห สีชมพูไม่ไว้ใจเราอะได้ไงอะหรือว่าเขาอาจ อ๋อ หรือว่าผมเป็นคามุย แฮ่ หรือว่าเขาเห็นผมเดินผ่าน เขาเห็นผมเดินผ่าน และเขาก็เห็นผมโหวต แล้วเขาก็เห็นผม เอ้ย ไม่ใช่ พูดเงา เออ แล้วเขาก็เห็นผม เห็นเขาอะแล้วผมก็เห็นเขา เออ ถูกแล้ว แล้วผมก็เห็นเขาฆ่าตรงนั้น เขาเลยโหวตผม เพื่อให้ผมไม่รอดจากเกมต่อไป แล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่มันโหวตผมเหมือนกัน เอาแล้วไปไหนแล้วอ่ะ นี่ฆาตกรปิดอันนี้ไว้แน่นอนตัวนี้ชัดเจน เห็นไหมทุกคน มันเป็นอย่างที่ผมพูด โอ้ย โอ้ยเอาเสียงใหม่สิ เป็นอย่างที่ผมพูดเลยทุกคน แล้วเราเล่นอีกเกมนะ มันดีมัน ครับ นี่นะโต๊ะ ยังหล่อเท่ มันมีชุดผู้คุมปะ มีผู้คุมผมก็จะแต่งผู้คุมนะทุกคน มันไม่มีผู้คุมนะทุกคน ผู้คุมอาจจะเสียตังค์ก็ได้นะทุกคน คามือต้องใส่ผมอะไรวะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ นี่ อันนี้เหมาะเลย มาครับ โอ้โห ทุกคน อย่างเท่ โอ้โห ไอ้นี่ใครวะ โอ้ มันมีชื่อลง เฮ้ย ทำไมนี้มันอันดับหนึ่งวะ เฮ้ย โอ้อันดับหนึ่งอาจจะได้ขึ้น อันนี้ก็ได้นะครับ โอ้ ผมไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว ทำไมผมเซ็งมากทุกคน ตานี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้นะคนนี้อ่ะ เดี๋ยวผมว่าเขาไม่ได้เป็นแน่นอน ผมสแกนตัวแป๊บ จื้อจื้อสแกนตัว เสร็จแล้วครับ มุดท่อได้ไหม ได้เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงที่ผมจะไป ทำ quest อีกนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน ไป ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดูกล้องวงจรนะครับ เฮ้ย เขาเดินมาทำไมอ่ะ เอาก่อนเอาก่อน อันนี้ห้องเรานะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปทำเคสของเราดีกว่านะ ผมว่าสีนั้นน่าจะไม่ได้เป็นนะ ทุกคนว่าสีไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ในตานี้นะ ในนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอันนี้ แสดงว่ามันไม่มี quest ในห้องอันนั้นให้เราทำมั้ง เดินผ่าน สีนี้ผมว่าไม่ได้เป็นนะ เพราะเขาไม่ฆ่าผม ถ้าเขาเห็นผมเขาต้องฆ่าไปแล้วนะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะ quest นี้ quest นี้ด้วยนะ quest นี้ผมโดน ผมไม่ได้เดินเข้าสิ เดินอยู่นะ quest นี้ จื้อ โอเคนะ ได้แล้ว ไป quest ตรงนู้นกันต่อเลยนะครับทุกคน ไปเลย ไม่ใช่ตรงนี้สิ หนูพอตัดไปตรงตอนที่ทำ quest เสร็จเลยนะครับทุกคนไปะตอนนี้มีคนโหวตนะครับ ผมทำ quest เสร็จแล้วล่ะ น่าจะใช่นะครับ เพราะมันไม่ขึ้นแล้ว ครับ และตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีแบบสีเขียวไปเป็นช่องๆหลอดๆสีเขียว อ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรารอโหวตนะครับ ถ้าเราโดนฆ่ามันก็จะจอแตกนะสำหรับคนที่เคยเล่น Among Us มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะผมจำไม่ได้แล้วตอนที่เล่น Among Us นะครับ ผมว่า จากที่ผมคาดคะเนดูนะครับ ผมว่า คนที่ผมไม่เห็นเลยน่าจะเป็นสีฟ้านะ ผมขอโหวตสีฟ้าก่อนแล้วกันเพราะผมสงสัยสีฟ้ามาก อะไรอ่ะเฮ้ยเราชนะ สีฟ้าไม่ได้เป็นทุกคนขอโทษ โอ้ก็เอาเป็นยังไงบ้างเลยนะครับครับโหมดนี้นะโหมด Among Us นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ขึ้นดูนะ map ก็ map เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ